ตอนนี้คุณอยู่กับรอบ Dancing Challenge ของ Miss Tiffany จะเป็นอย่างไรและทีมไหนจะเป็นผู้ชนะไปดู โดยการแข่งขันรอบนี้คือการคิดโชว์ค่ะ ทุกคนจะต้องจับฉลากแบ่งทีม พร้อมเพลงเต้นและอุปกรณ์ประกอบฉาก และกรรมการที่จะมาตัดสินนั่นก็คือเหล่าพี่ๆ performer ตัวท็อปค่ะ มาค่ะ เริ่มกันที่กลุ่มแรกกับ Burning for You ค่ะ ต่อด้วยกลุ่มที่สองกับธาตุทองสาว และกลุ่มที่สามกับเดจายู กลุ่มที่สี่กับ It's Raining Man และกลุ่มสุดท้ายฟ้ารักพ่อ สุดท้ายก็เป็นการตัดสินจากเหล่ากรรมการ spoil เลยว่าคะแนนเป็นเอกฉันท์และโชว์ที่ชนะในวันนี้ได้แก่
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมที่ห้า
รัดตัวแม่ยินดีกับน้องๆด้วยนะคะ สุดท้ายฝากติดตามและร่วมให้กำลังใจผู้เข้าประกวดทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย